สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระวัฒน์แนะต้องเปลี่ยนใหม่สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตอนนี้ประเทศไทยถือว่าวิกฤตหนักมากๆเลยทีเดียวครับพบผู้ติดเชื้อนับหมื่นรายและเสียชีวิตอีกหลายร้อยล่าสุดศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์ เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าหากเราที่ต้องบริบาลคนป่วยต้องระวังตัวเต็มที่เช่นที่อินโดนีเซียหมอพยาบาลและอื่นๆเสียชีวิตแม้ฉีดซิโนแวคครบ2เข็มในประเทศที่ใช้ไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเป็นหลักเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงมากแต่เข้าโรงพยาบาลและเสียชีวิตยังน้อยมากแต่คงต้องดูต่อเป็นวันต่อวันในขณะที่ประเทศเหล่านี้กำลังเล็งเข็มที่3ที่เป็นรุ่นใหม่เช่นเดียวกับประเทศจีนที่หันมาผลิต mRNA กะจะให้ฉีดถึง 1,000 ล้านโดสต่อมาก็โพสต์อีกว่าสรุปการบริหารจัดการเชิงรุกแยกตัวก่อนในชุมชนแออัดและค่อยคัดกรองไม่ใช่คัดกรองแล้วแยกตัวชุดตรวจเร็วสำหรับทุกคน8,500,000 ชุดอาจจะไม่พอทั้งนี้ทุกคนเสี่ยงและต้องการตรวจและทุกคนไม่อยากเป็นและไม่อยากแพร่วัคซีนเข้าไปฉีดถึงที่เลยโรงพยาบาลสนามสำหรับแดงและแดงแจ๋อินโดนีเซียซิโนแวค2เข็มเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเอาไม่อยู่เพราะเสี่ยงเชื้อตลอดเวลาเสียชีวิตพิจารณาโมเดอร์นาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ